สวัสดีค่ะ สวัสดีFC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็สวัสดีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ แม่ถึงหายหน้าไปนานเนาะช่วงนี้ยุ่งมากแล้วก็ไม่สบายบางทีก็ไม่สบายด้วย ลูกค้าช่วงนี้เยอะ ไม่ได้มาอัปเดตเลยเรื่องชุดเรื่องอะไรก็เนี่ยค่ะ วันนี้บ้างนิดนึงขอว่างเรื่องหนึ่งวันนี้เราจะมา อัปเดตกันเนาะเพราะว่าแม่นึงเห็นหลายๆคลิปหลายๆ หลายๆคลิปหลายๆวันนะลูกสาวช่วงนี้จะยังไม่มีชุดใหม่เข้าเนาะ ยังไม่มีชุดใหม่เข้า แต่แม่หนึ่งเห็นแล้วนะเห็นแวบๆในที่ร้านคุณพจน์ลงในเฟซมา มีชุดใหม่ของลูกสาวอีกมาเพิ่มอีก2ชุด แต่อันนี้แม่หนึ่งไม่ทราบว่าเป็นชุดของใครเนาะ เราต้องรอติดตามกันค่ะรอติดตามดูกันว่า จะสองชุดนี้อะ พ่อแม่ท่านไหนที่เป็นคนตัดให้ลูกสาวเนาะแต่ชุดสวยสวยมากค่ะ ชุดสวยทั้งสองชุดเลยเนาะ ชุดหนึ่งจะเป็นชุดสีขาวทอง และอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดเหมือน ผ้าไหม อันนี้แม่หนึ่งไม่แน่ใจว่าผ้าไหมโดยตรงไหมหรือว่าอะไรไหมเนาะแต่เราต้องรอดูรอดูรอดูค่ะรอดูรอชมเนาะว่า จะถึงมือลูกสาววันไหน แล้วลูกสาวจะได้ใส่ให้เห็นกันวันไหนอะเนาะ ก็ต้องรอดูรอชม แล้วก็ขอบพระคุณพ่อพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่ตัดชุด ทั้งสองชุดนี้มาแล้วให้ลูกสาว ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆโอ้ยแม่หนึ่งดีใจปลื้มใจเนาะ ดีใจมากเลย แล้วก็เรามาต่อชุดแม่หนึ่งต่อค่ะโอ้แม่หนึ่งก็เงียบหายไปนาน ไม่ใช่ว่าไม่มีนะจ๊ะมีแม่หนึ่งเคยพูดไปแล้ว มีอีกหลายชุดที่แม่หนึ่งยังไม่ออกมา แต่เอาชุดนี้ก่อนเอาเป็นชุดนี้ แม่มันจะเป็นชุด สีขาวส้มที่แม่หนึ่งตัดให้ อันนี้จะเป็นร้านของร้านคุณดริวดานุพลนนุพล นนุพรเนาะเป็นคนตัดให้ ชุดนี้น้องจะใส่ถ่าย MV อยู่นะคะ ถ่าย MV เพลงเอิ้นฮักอีหลาน้อยจากเพลงนี้ ชุดนี้ จะเป็นชุดที่ มีเป็นมีกระโปรงเป็นวิบวับวิบวับครุ้งคิงครุ้งคิงน่ารักน่ารักแม่หนึ่งชอบมากชอบชอบชุดสีนี้ชอบมาก แล้วใส่เราเวลาขึ้นคอนเสิร์ตจะสวยชุดนี้มันจะมีหางด้วย มีหางเป็นสีส้มด้วย แต่ว่า น้องยังไม่ใส่ไม่ใส่หางน้องจะใส่แต่ชุดกระโปรงอย่างเดียวเนาะ แม่หนึ่งให้ดู ชุดนี้เห็นไหมจำได้ไหมที่มัน ที่มันเป็นเสื้อไอ้ตะข่ายอย่างเงี้ยเนาะที่มันผูกปิดข้างหน้าเป็นตัวกากบาทแล้วก็เป็นโบข้างๆชุดนี้ เป็นชุดสีขาว สีขาวส้ม กระโปรงจะมีไอ้ลูกปัดไอ้ที่เป็นหลอดลูกเล็กๆห้อยวุบวับวุบวับวับเยอะ ชุดนี้ สวยค่ะ ชุดนี้สวยสวยเนาะเพราะว่าเพิ่งจะเห็นน้องได้ใส่ประมาณ ไม่กี่ครั้งนะเพราะว่าแม่หนึ่งก็ยังไม่เห็นอีกเลยว่าชุดนี้ไปไหนแม่หนึ่งก็ยังไม่ได้ถามแม่หน่อย แม่หน่อยเลยค่ะว่าชุดนี้ไปไหนคือเพิ่งเห็นน้องใส่กี่ครั้งเองนะเดี๋ยวถ้าจำไม่ผิด2 ครั้ง3 ครั้งหรือไงเนี่ย บางทีก็อยู่ที่บ้านบางทีก็อยู่นั่นแหละค่ะเพราะว่าชุดน้องเยอะมากคือมัน เยอะเยอะจริงๆเยอะจริงๆแต่ละชุดมา ชุดนี้จะตัดที่คุณดิวนานุพลนะจ๊ะชุดนี้นี่เดี๋ยวแม่หนึ่งให้ดู นี่มันจะเป็นชุดสไตล์นี้เนาะเดี๋ยวแม่หนึ่งลงรูปให้อีกลงรูปติดไปให้เนาะติด ในคลิปแม่หนึ่งให้ นี่แหละค่ะแม่หนึ่งก็ไม่ได้นั่นนานแม่หนึ่งก็เดี๋ยวอัพทีละชุดดีกว่าถ้าอัพเร็วมากไปมันก็เดี๋ยวมัน <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดคุยไม่ได้มีอะไรจะมาโปรโมทเราเนาะ เหนื่อยทำงานเหนื่อยจริงๆช่วงนี้ลูกค้าเยอะแล้ว ไม่ว่างไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลยตั้งแต่ลูกปล่อยเพลงมานี่แม่หนึ่งคือ ดันเต็มที่ค่ะคือถามว่าได้หลับนิดนึงตื่นขึ้นมายังนั่งหลับแล้วก็ปั่นเพลงให้ลูกสาวอยู่โอ้โห ปั่นโซลม แต่ดีใจดีใจพ่อพ่อแม่แม่ช่วยกันปั่นยอดวิวช่วยกันดันเนาะช่วยกันแชร์กันอันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณจริงๆแม่หนึ่งก็สู้เต็มที่3 วัน 2 คืน ไม่ใช่สิถ้าเป็นนั้นก็คือ ของแม่หนึ่งก็จะต้องเป็นคืนวันที่20ปล่อยวันที่20ปล่อยวันที่21คืนวันที่23ใช่ไหมปล่อยวันที่23 21นะแม่หนึ่งก็ลืมโอ้สมองเบลอไปหมดแล้วล่ะนั่นแหละจ้ะ คือ ตั้งแต่เปิดมาแม่หนึ่งยังไม่ได้นอนเพราะว่าถ้าที่เมืองไทยก็จะ3 โมงใช่ไหม3 โมงก็ที่เยอรมันจะ ตี 3 9 นาทีค่ะตี 3 9 นาที คือนอนมานิดหนึ่งแล้วอะ แล้วก็มันรอปั่นวิวกว่ามันต้องปลุกนั่งในการปลุกคือมาปั่นอันนี้แม่หนึ่งยอมรับจริงแม่หนึ่งปั่น ทั้งโทรศัพท์ทั้งแท็บเล็ตแล้วก็ ทีวีติด YouTube อุ้ยยอมใจเพลงนี้พอแล้วแม่หนึ่งชอบมากชอบ น้องร้องได้ดีกับแม่จินตลาคือมัน balance กันมากมากเลยอะทั้งแม่จินกับลูกสาวเนาะเพลงนี้ร้อง balance กันมากเพราะด้วยแม่หนึ่งชอบติดหูแต่แม่หนึ่งก็ร้องไม่เป็นเพราะมันคำมันคือมันคำมีแต่คำยากๆแม่หนึ่งก็ <laughs> ไปไม่เป็นเหมือนกันแต่อยากร้องนะ แต่ก็ร้องไม่ได้หรอกเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เพราะว่าตอนนั้นเคยขึ้นขอโทษด้วยจ้ะเคยขึ้นคลิปขึ้นไลฟ์ตอนนั้นโอ้ยติดลิขสิทธิ์แม่หนึ่งต้องลบออก เพราะว่าเพลงมีลิขสิทธิ์ โอ้ยนั่นแหละจ้ะ วันนี้ก็นี่แหละค่ะแม่หนึ่งก็เลยมาอัปเดตให้ฟังเดี๋ยวมันจะมีอีกอยู่จะมีอยู่มีอีกชุดมีอีกอยู่เดี๋ยวชุดแม่หนึ่งตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วค่ะตัดเสร็จแล้ว แต่ ต้องรอดูก่อนว่าจะอะไรอย่างนี้อะไรยังไง เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าอุ้ยตอนนี้ชุดมารัวๆแล้วก็ชุดที่แม่หน่อยสั่งตัดอีก ที่แม่หนึ่งเป็นคนจัดการให้อีก เดี๋ยวจะมาอีกหลายชุดค่ะ ต้องรอชมมีอันนี้แม่หนึ่งบอกตรงๆมีแต่ชุดสวยๆเลิศๆแม่หนึ่งกับแม่หน่อยคุยกันเคลียร์กันแล้วค่ะ เอาแบบไหนสไตล์แบบไหน ให้มันดูเลิศ ให้มันสวยขึ้นแล้วขึ้นเวทีแล้วมันจะเลิศหรูมาก จริงค่ะ แม่หนึ่งการันตีได้ แต่ว่าถ้าชุดไหนไม่สวยไม่อะไรก็ติชมมาได้เนาะว่าขาดเกินตรงไหนอะไรตรงไหน แม่หนึ่งกับแม่หน่อยหรือ ใครที่อยากตัดชุดปรึกษากันได้เนาะคือเราคุยกันได้เนาะคือเพราะว่าบางทีสีผ้าแต่ละสี บางทีขึ้นไปใส่ไปนานๆสีมันจะจืด มันจะจางแล้วมันจะไม่สวยไม่เด่นเนาะ เพราะว่าแม่หนึ่งเห็นแล้วอยู่ชุดหนึ่งชุดนี้พลาดมากเลยแม่หนึ่ง แต่ก็ถือว่าโอเคโอเคโอเคอยู่แต่สี มันจะจางมันเหมือนสีมันจืดไปลงไป drop ไปไหมตอนแรกก็สวยอะ นี่แหละค่ะ คือแต่ละชุดคือ มันจะมีข้อผิดพลาด ผิดพลาดมาบ้างก็มีค่ะ ที่เวลาเราคิดว่ามันเป๊ะแล้ว แต่มันก็ไม่เป๊ะขนาดช่างว่าเป๊ะแล้วก็ พอมาน่าจริงๆพลาดจริง ๆ แต่ก็ต้องรอดูรอชมนะคะว่าจะมีชุดอะไรเพิ่มมาอีก สไตล์แบบไหน ทีนี้มารัวๆเลยค่ะ รัวๆแล้วก็รอดูชมรอชมชุดสองชุดนี้นะคะ ที่จะส่งมาใหม่เนาะที่ว่าคุณโพสต์ลงไปในเฟซแล้วแล้วก็น่าจะบ้านแต่ละบ้านน่าจะกดแชร์กันแล้ว แต่สองชุดนี้ไม่ใช่ชุดแม่หนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นชุดของพ่อพ่อแม่แม่ ที่รักและเอ็นดูลูกสาวเนาะสั่งตัดให้ต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆ โอเคค่ะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วแม่หนึ่งตอนนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแล้วชุดไหนมาอะไรมายังไง เรื่องการแต่งตรงแต่งหน้าหรือว่าอะไรยังไง ใครจะมา ทำอะไร เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอัปเดตกันอีกทีงั้นคลิปนี้แม่หนึ่งขอขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หนึ่งกด subscribe ให้แม่หนึ่งด้วยนะจ๊ะเด้อเป็นกำลังใจนะจ๊ะอย่าลืมกันจ้ะวันที่3มีนานี้บ้านฮักต่างแดนนะคะ เราจะทำอะไรให้ลูกสาวแล้วก็ แม่หนึ่งและทีมงานบ้านฮักต่างแดนทำขนมจีนน้ำยาเลี้ยง ตอนนี้เพิ่มเป็น150โลแล้วค่ะ100ไม่พอ100กิโลไม่พอเพิ่มเป็น150กิโลนะรอชมรอติดตามกันนะคะในวันที่3มีนาคมนี้นะคะ ว่าทีมบ้านฮักต่างแดน จะเป็นยังไงจะเลิศขนาดไหนนะคะ คลิปนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ